เดี๋ยวนะอ่ะคุณแพรวคุณแพรวเราก็ได้สัมภาษณ์ไปเรียบ่ร้อยแล้ว
ใช ทั้งสองแพรวเลย
ใช่ทั้งสองแพรวเลยนะคะ อยากจะถามถึงใครพิมพ์มาได้เลยนะคะ เอมมี่กลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะวีนาก็กลับไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองจ้าอแมนด้าไปถึง Universe แล้วค่ะอ่านะคะวีนาวีนาโหมีแต่คนเรียกร้องหาวีนาอ่ะทีมงานขาโทรเรียกวีนากลับมาค่ะ ได้ไหมเนี่ย <laughs> ทีมงานขาโทรเรียกวีนากลับมา
น้องวีนามาแล้วเรียบร้อยนะคะในช่วงเช้้าก็
ใช ถูกต้อง
มา fitting ทั้งชุดประจำชาติชุดราตรี
ใช่ค่ะ
ใช่
บิวนะคะ ตอนนี้บิวกำลังเข้าไปในห้อง fitting อยู่นะคะ ส่วนคุณพรฟ้า พรฟ้าไป
พรฟ้ามาแล้วเมื่อเช้าค่ะ
กลับไปแล้วนะ
ใช่
อ่ะให้พี่ปางอ่านบ้างดีกว่า ตาเริ่มลายแล้วค่ะ ตอนนี้ตาลายแล้ว
น้องซินดี้เมื่อกี้มาแล้วค่ะสัมภาษณ์น้องไปเรียบร้อยแล้วน้องมาช่วงบ่ายเดี๋ยวถ้าน้องออกมาจากด้านในเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ บรรยากาศในวันนี้นะคะ อิ่มจะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ทุกคนดีไซเนอร์แต่ละคนมาด้วยความพร้อมกันจริง ๆ มันดูไม่มีความกังวลใด ๆ เลย เหมือนทุกคนเตรียมตัวของตัวเองมาทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือเอามาเติมเต็มอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออีก
ใช
สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมาเติมเต็มนั่นเอง่นะคะ
่ ใช เพราะว่าเราอยากจะให้ชุดราตรีแล้วก็ชุดประจำชาติทุกชุดเลยนะย้ำว่าทุกชุดของน้องๆสวยที่สุดบนเวทีอยากให้น้องๆสำวันในวันสำคัญเนี่ยสวยที่สุดใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
อ่ะอีกแอบเห็น เอ้าถือกระเป๋าเดี๋ยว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 จะกลับแล้วไง
ใช่ค่ะ
จะกลับแล้วเหรอ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเล่าให้กับแฟนๆหน่อยสิว่าเป็นยังไง
ต้องบอกเลยว่าแฟนๆ นางงามขาการชมประกวดนางงาม Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้นะคะ คุ้มมากๆ คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มว่ายังไงแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยถือว่าเป็น special มากๆ ที่ให้เหล่าดีไซเนอร์นะคะ ตั้งแต่ชุดราตรี prelim final รวมไปถึงชุดประจำชาติเนี่ยดีไซเนอร์แต่ละคนช่างภาพออกแบบแต่ละคนเนี่ยได้มาบอกไอเดียนำเสนอแนวความคิดนะคะ รวมไปถึงทำให้เห็นเลยว่าเราอะมีความแบบผูกพันกับนางงามขนาดไหนแล้วนำเสนอออกมายังไงค่ะ ก็จะได้เห็นกันตั้งแต่แบบกระบวนการแรกเลย เพราะว่าหลาย ๆ ดีไซเนอร์ก็ได้มีการแบบถ่ายภาพเอาไว้ด้วยค่ะ
อ่า
เป็นวิดีโอว่าแบบเริ่มต้นทำยังไงก็มี stock footage เอาไว้ก็เดี๋ยวน่าจะได้ปล่อยให้ชมกันเร็ว ๆ นี้ค่ะ
เร็วๆนี้นั่นเองอันนี้คือรีบกลับไปไหนเนี่ย
ใช่
ไปเตรียมตัว
เรียบกลับไปเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใบตองเนี่ยจะต้องมีการไปทำผมนะคะ กับของชิต่ออ่า
เออ ต้องทำผมกระชี
ทำผมกับทางชิต่อนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทางชิมากๆเลยที่ดูแลผมให้กับเหล่าสาวงามนะคะ ก่อนที่พวกเราจะขึ้นประกวดนะคะ ก็ได้มีการแบบจัดเรียงลำดับคิวเนาะในการที่จะให้พวกเรานะคะ ไปดูแลเส้นผมก็เรียกได้ว่าดูให้มันสวยงามแบบเลิศอลังการกันไปเลยทีเดียว
ให้มีความพริ้วไหวมีน้ำหนักสะบัดปุ๊บแบบว่าเออ
ใช่ใช่ค่ะใครที่มีปัญหาผมดีดผมเด้งหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ไปทำ Brazilian เลยค่ะ
ต้องไปแล้วนะเนี่ยต้องไปแล้วนะเนี่ย อ่าต้องไปแล้วเนี่ยต้องไปแล้วใช่
เชิญเลยค่ะ ไปไหมไปด้วยกันอ่ะ
เจอกันหน่อย
ไปนะเอาไป
อ่ะไปด้วยกันเลยเออ <laughs> ค่ะ
เอาไปบายเอาไม่ได้ ยังไม่ได้นะคะอ่ะ ฝากอะไรถึงแฟนคลับได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้แฟนคลับก็เรียกร้องเราเยอะเหมือนกัน
ค่ะ โอ้ยขอบพระคุณมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากแฟนๆนะคะ ฝากเชียร์ใบตองด้วยนะคะ นางงามขัวกลิ้งนะคะสาวชุมพรคนนี้นะคะ มาด้วยใจจริง ๆ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็ลงมือทำจริง ๆ อยากที่จะไปให้ถึงมงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยก็ฝากโหวตกันเลยอีกครั้งนึงนะคะ ดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน สี่เก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นกำลังใจง่ายๆ ให้กับใบตองได้แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นกำลังใจให้กับใบตองนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆสาวงามอีกทุกคนด้วย
อ่า
นะคะ หลากหลายช่องทางมากๆ ฝากติดตาม อินสตาแกรมของพวกเราสาวงามด้วยนะคะ
จ้าโอเคขอบคุณมากๆเลยนะขอให้ผมสวยสะบัดและเด้งนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้น้องไปเตรียมตัวเตรียมพร้อม
ใช่เดี๋ยวให้น้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อม
ไปเตรียมพร้อมค่ะ
อ่าของอะไรนะผลิตภัณฑ์อะไรนะ
ชิ
โอเคค่ะ
ตากล้องอย่าขำนะคะ เดี๋ยวกล้อง
แต่ก็แต่ก็ขำแล้วนะตอนนี้ตากล้องขำกันหมดแล้วนะคะเออโอเคค่ะจ้าบ๊ายบายจ้าอ่าไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันต่ออ่ะเดี๋ยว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 มาก่อนมาก่อนจะไปไหนล่ะ
ขำแรงมากโอเค แล้วเจอกันสวัสดีค่ะ
มานี่ก่อนค่ะมานี่ก่อน
ตอนเนี้ยเอาดีใครเดินผ่านนี่ลากหมดเลยเพราะไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครแล้ว
สวัสดีค่ะน้องแบม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนแนะนำตัวอีกรอบนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แบม เอ็ม ยู ที ศูนย์หก นางสาวอริสราปุเรชตังค่ะ
อ่า
วันนี้เป็นยังไงเรียบร้อยหมดหรือยังคะ
เหลือเอ่อ วี ที อาร์ อีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าจะเดินออกไปหาอะไรทานก่อน
อ๋อเอาวันนี้ทานได้แล้วสิเพราะว่าก่อนหน้านี้น่ะตอนรอบที่แบบชุดว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างเตรียมความพร้อมยังไง้
ทานได้ <laughs> โอ ยตื่นเต้นมากค่ะพยายาม
ได้กินข้าวหรือเปล่าก่อนเดิน
กินค่ะ กินพยายามทำให้ตัวเองอิ่ม แล้วก็มีพลัง เราเราไม่ได้ซีเรียสว่าแบบว่ารูปร่างเราจะบวมหรือเปล่า แต่ว่าเราเน้นว่าเรามีความสุขหรือเปล่ามากกว่า
อืม
ไม่งั้นมันจะไม่ออกมาจากทางสีหน้าแล้วก็ท่าทาง เพราะว่าเราอยากรู้สึกว่าเราแข็งแรงมากกว่า เราต้องฟิตแล้วก็ firm ค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างดีกว่าพี่ถามบรรยากาศของวันที่ประกวดในรอบชุดว่ายน้ำ
ค่ะโอ้ยชุดว่ายน้ำสนุกมากค่ะเสียงเพลงใดๆก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นครั้งแรกของเราที่เราได้ใส่ชุดว่ายน้ำเดินผ่านคนประมาณร้อยกว่า
เยอะขนาดนั้นกล้องเยอะขนาดนั้น
ใช่เยอะมาก แล้วกล้องเยอะมากแล้วแบบก็เป็นเด็กใหม่เนอะก็ไม่เคยแบบว่าโอ้โหใส่ชุดว่ายน้ำเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำเต็มที่เพราะว่าเรา enjoy the moment มาก
อ่า
แล้วตอนเดินเสร็จอะมันเป็นความรู้สึกว่าเราขนลุกตัวเองอะคือมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราทำมันได้เต็มที่มากๆแล้วพอเราเดินออกมาเราขนลุกตัวเองอะ เออแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เออมันดีนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม รู้สึกแบบภูมิใจแล้วพอใจแล้ว
ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าตอนเดินออกมาอย่างที่บอกขนมันลุกจริงๆนะ
อ่าคนมันรู้
เออแล้วแล้วมันแบบมันภูมิใจในตัวเองมากๆที่ทำได้ออกมาดีขนาดนั้นค่ะ
อ่าแล้วก็ปกติเนี่ยตอนปีพวกพี่เนี่ยไม่กินข้าวนะก่อนเดินเนี่ยกลัวดิกลัวพุงออกสิโอ้โหไม่มีใครกล้ากินข้าวเลยเนาะพี่ปางเนาะปีที่แล้ว
อ๋อเออเออ เออ <laughs> กินข้าวเหนียวมะม่วงที่โรงแรม Intercontinental หัวหินเขาก็เลี้ยงดีมากเป็นแบบบุฟเฟ่อาหารไทยมีแกงเขียวหวานอร่อยค่ะก็พยายามกินให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุข
จริงเนาะในเรื่องของการเลี้ยงของกองนี้อย่างที่บอกคือเลี้ยงดีมาก
ใช่เลี้ยงดีมาก
ปีที่แล้วเอาจริงไม่มีนางงามคนไหนเข้ากองแล้วผอมลงนะ
ใช
ใช่
่
เข้ากองแล้วคือน้ำหนักขึ้นกันทุกคนแต่ว่าใช่แต่ว่าที่กองก็มีแบบว่ากิจกรรมให้ทำมีให้ออกกำลังกายมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะฝากอะไรกับแฟนๆหน่อย
กินคลีนคือคลีนเกลี้ยงจาน
ค่ะก็สำหรับแบม เอ็ม ยู ที ศูนย์หก นะคะ อยากจะบอกว่าปีนี้นะคะแบมตั้งใจมาเต็มที่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีแรกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแซ่บแล้วมีอะไรให้ลุ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าแบมไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ปีนี้แบมมาเพื่อแบมเอามงค่ะเออถ้าสมมุติถ้าชอบแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้แบมนะคะ สามารถโหวตได้นะคะที่ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์หกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะค
ค่
อย่าลืมเชีย
ะ
ะ
ร์นะคะ
อาเชียร์ฝากเชียร์
เชียร์หรือเปล่า
แฟนๆเป็น
น้องด้วย
เชียร์หรือเปล่า
กำลังใจ
เชียร์สิก็
อ๋อ
ให้
ต้องเชียร์อยู่แล้วอ่ะลูกสาวไปค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะโซหลุยก็น่าจะเริ่ม fitting กัน จะเสร็จแล้ว
เข้าไปได้ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาจะ
อ๋อ
อุ๋ยเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติเป็นศรีมากใช่ห้องนี้
เพราะว่าห้ามเข้านะคะห้องนี้ด้านในกำลัง fitting ชุดประจำ
สวัสดี